ช่วงนี้กระแสโปรตีนทดแทนจากพืชเนี่ยกำลังมาแรงนะ แล้วเพื่อนๆสงสัยกันไหมคะว่าเราได้โปรตีนจากพืชเนี่ยแล้วมันทดแทนโปรตีนจากเนื้อสัตว์ได้จริงหรือเปล่า วันนี้อัญชีก็เลยเอาข้อมูลมาแนะนำกันคร่าวๆนะ ซึ่งจริงๆแล้วก็คิดว่าเราไม่ควรที่จะเลือกรับประทานโปรตีนจากแหล่งใดแหล่งหนึ่งเพียงอย่างเดียวนะ ควรที่จะเลือกรับประทานในสัดส่วนที่มันพอเหมาะและให้มันหลากหลายก็จะดีกว่า ในส่วนของโปรตีนจากเนื้อสัตว์เนี่ยนับว่าเป็นแหล่งโปรตีนที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์เนื่องจากว่าเขามีกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกายของเราค่อนข้างที่จะครบถ้วนสมบูรณ์ ซึ่งต่างจากโปรตีนจากพืชที่ยังถือว่าเป็นกลุ่มโปรตีนที่ยังไม่สมบูรณ์เพียงพอเพราะว่าเขายังขาดกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกายของเราในบางตัวบางชนิดนะคะ นอกจากนี้แล้วนะโปรตีนจากเนื้อสัตว์เนี่ยเขายังให้แร่ธาตุให้วิตามินต่างๆนะวิตามินดี วิตามิน บี สิบสอง นะธาตุเหล็กสังกะสีแล้วก็กรดไขมันโอเมก้าสามด้วยความสมบูรณ์นี้แหละค่ะเขาจึงให้การซ่อมแซมที่มันมากกว่า จึงเหมาะกับผู้ป่วยที่แบบต้องการการฟื้นฟูเหมาะกับคนที่เล่นกีฬาหนักๆนักกีฬาเล่น weight training นั่นเองนะคะ นั่นก็คือข้อดีของโปรตีนจากเนื้อสัตว์ แต่ก็ยังมีข้อควรระวังสำหรับสายเนื้อสายโปรตีนจากเนื้อสัตว์นะว่าหากว่าเราบริโภคเนื้อสัตว์มากเกินไปเนี่ยนะเนื้อสัตว์เนี่ยนะเขาก็จะมีไขมันที่สูงติดมาด้วยทำให้เรามีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคอ้วนได้ง่ายนะคะ และในส่วนของเนื้อแดงเนี่ยนะคะก็ยังมีโอกาสทำให้เราเป็นโรคมะเร็งลำไส้โรคหัวใจ แล้วก็โรคเบาหวานชนิดที่สองก็คือภาวะดื้อต่ออินซูลินนั่นเองอันนี้ก็ต้องระวัง แล้วเราควรทานโปรตีนเยอะขนาดไหนในหนึ่งวันคำนวณแบบนี้นะคะหนึ่งกรัมของโปรตีนต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัมหากว่าสมมุติเราน้ำหนักตัวห้าสิบกิโลกรัมเราควรจะได้รับโปรตีนห้าสิบกรัมในหนึ่งวันนะคะอาจจะตั้งทั้งวันคือทุกมื้อนะคะรวมๆกันอาจจะเป็นโปรตีนจากพืชจากสัตว์คละกันให้ได้ห้าสิบกรัมต่อน้ำหนักตัวห้าสิบกิโลกรัมนั่นเองนะทีนี้ในส่วนของคนที่ออกกำลังกายหนักๆเล่น weight training เป็นนักกีฬาหนักๆเนี่ยนะคะก็ควรที่จะได้รับ double ขึ้นมาเป็นสองเท่าเช่นน้ำหนักตัวห้าสิบกิโลกรัมก็ควรที่จะได้รับเป็นหนึ่งร้อยสิบกรัมของปริมาณโปรตีนที่ควรจะได้รับในแต่ละวันนั่นเองนะคะทีนี้มาดูโปรตีนจากพืชบ้างว่าเหมาะกับใครบ้างนะโดดเด่นเลยก็คือโปรตีนจากพืชเนี่ยเขาจะมีไฟเบอร์ที่สูงจึงเหมาะกับคนที่มีระบบขับถ่ายยากทำให้ระบบขับถ่ายดีขึ้นมีไขมันต่ำคอเลสเตอรอลต่ำจึงเหมาะกับคนที่ต้องการ lean ไขมันต้องการลดไขมันดูแลรูปร่างนั่นเองเหมาะกับคนที่ทานมังสวิรัติเหมาะกับผู้ป่วยเบาหวานเพราะว่ามีคอเลสเตอรอลที่ต่ำตรงนี้ยังส่งผลดีในเรื่องของป้องกันโรคอ้วนเพราะว่ามีไขมันต่ำคอเลสเตอรอลต่ำป้องกันโรคหัวใจหลอดเลือดหัวใจแล้วก็มะเร็งอีกด้วยนั่นเองนะคะ หากว่าเราเป็นคนทานโปรตีนจากพืชแล้วอยากที่จะได้ปริมาณโปรตีนเทียบเท่าเนื้อสัตว์เราจะต้องทำยังไงคำตอบก็คือต้องทานปริมาณของโปรตีนจากพืชให้มันมากขึ้นนั่นเองอย่างมื้อปกติเงี้ยเราทานข้าวเราอาจจะหุงข้าวผสมควินัวเข้าไปซึ่งเราก็จะได้รับโปรตีนเข้าไปในคาร์โบไฮเดรตเวลาที่เราทานข้าวในทุกๆเม็ดทุกๆคำเราก็จะได้รับโปรตีนเข้าไปด้วยตรงนี้ก็จะสามารถที่จะเสริมได้นะคะสรุปก็คือการทานโปรตีนจากเนื้อสัตว์เหมาะกับคนที่ ทุกคนเลยแล้วก็คนที่ออกกำลังกายหนักๆนักกีฬาคนเล่น weight training นะควรจะทานแบบไหนหนึ่งกรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัมหากน้ำหนักตัวห้าสิบกิโลกรัมก็ควรจะทานห้าสิบกรัมต่อวันนั่นเองส่วนคนที่เล่นกีฬาเล่น weight หนักๆก็ double เป็นสองเท่าในส่วนของโปรตีนจากพืชก็คือเหมาะคนที่ต้องการลดไขมันหรือว่าต้องการแบบคอเลสเตอรอลต่ำต้องการระบบขับถ่ายดีขึ้นนะคะแล้วก็ต้องการหลีกเลี่ยงการทานเนื้อสัตว์คนที่ทานมังสวิรัตินั่นเองก็สามารถเลือกทานโปรตีนจากพืชได้เพราะว่าจะช่วยลดคอเลสเตอรอลป้องกันการเสี่ยงความเสี่ยงที่จะเป็นโรคอ้วนนั่นเองเพราะว่าโปรตีนจากเนื้อสัตว์นั้นยังมีไขมันติดมาด้วยสูงตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลของโปรตีนจากเนื้อสัตว์และโปรตีนจากพืชที่เราได้รับในแต่ละวันในแต่ละครั้งว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างนั่นเองนะคะ